ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยฝนจ๋า เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายประกอบอุปกรณ์นะคะ
นั่นก็คือ ร่มนั่นเองนะครับเด็กๆ
ร่มค่ะ
วันนี้เราไปเรียนเรื่องอะไรครับคุณครูกิ๊ก
วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนเมื่อฝนตกค่ะ
เราไปดูกันเลยครับเด็กๆหนึ่งสองสาม ฝนตกพอดีเลย
กางร่มค่ะ
โอ้ลมแรงฝนตกเด็กๆหนาวจังเลยลมก็แรงด้วยโชคดีนะที่เรามีร่มแล้วก็เสื้อกันฝนมาด้วย วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรครูกิ๊ก
วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเมื่อฝนตกค่ะ
ต้องใส่อะไรบ้างครูไล
คุณครูใส่เสื้อกันฝนนะคะ เสื้อกันฝนทำให้เราไม่เปียกค่ะ
ประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างครูไล
ประโยชน์ของเสื้อกันฝนก็คือไม่ให้เราไม่ให้เราเปียกแล้วก็จะไม่เป็นไข้เป็นหวัดนะคะ
นอกจากเสื้อกันฝนแล้วมีอะไรอีกครูกิ๊ก
นอกจากเสื้อกันฝนแล้วนะคะ ก็จะมีร่มค่ะนี่ ร่มนะคะก็จะช่วยป้องกันนะร่มนะคะก็จะช่วยป้องกันนะคะ ไม่ให้ฝนตกลงมาโดนตัวเราหรือว่าโดนศีรษะของเรานะคะ ก็จะทำให้เราไม่เปียกแล้วก็ไม่เป็นหวัดนั่นเองค่ะ
นอกจากเสื้อกันฝนร่มแล้วยังมีอุปกรณ์อะไรอีกบ้างครับคุณครูไล
มีอีกหนึ่งค่ะก็คือรองเท้าบูทนะคะ รองเท้าบูทมีประโยชน์ก็คือ ป้องกันงูไม่ให้กัด แล้วก็แมลงสัตว์ที่มีพิษเวลาฝนตก น้ำไหลมาเวลาเราออกไปทุ่งนาเราควรใส่รองเท้าบูทนะคะ เพื่อกันโรคฉี่หนูด้วยค่ะ
นอกจากอุปกรณ์แล้วยังมีเหตุการณ์อะไรบ้างคุณครูกิ๊กที่เกิดขณะฝนตกครับ
ค่ะ เมื่อฝนตกนะคะก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ก็คือฟ้าผ่าฟ้าร้องลมแรงนะคะ เพราะฉะนั้น นั้นเด็กๆนะคะไม่ควรออกไปเล่นกลางแจ้งค่ะแล้วก็ไม่ควรหลบฝนที่ใต้ต้นไม้ด้วยนะคะ
เด็กๆครับเป็นไงครับวันนี้ได้พบเจอกับคุณครูทั้งสามคนในอุปกรณ์ป้องกันฝนคุณครูก็อยากดูเหมือนกันว่าที่บ้านเด็กๆมีอุปกรณ์ป้องกันฝนอะไรบ้างให้เด็กๆถ่ายรูปอุปกรณ์ป้องกันฝนส่งมาให้คุณครูทั้งสาม คนดูนะครับเด็กๆอย่าลืมนะครับคุณครูรอ ชมรูปอยู่นะครับเด็กๆบ๊ายบายพบกันใหม่ครับเด็กๆสวัสดีครับ ไปก่อนนะครับเด็กๆ